สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ฝนเคลื่อนไหวไอจีอีกครั้งประกาศชัดสถานะกับไฮโซกี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ เป็นคู่ที่หลายๆคนต่างอิจฉากันแบบสุดๆสำหรับคู่ของนักแสดงสาว ฝนสนันทฉัตรกับไฮโซกี้สราวุธทายาทรุ่นที่ 3 ของบริษัท PSC Start Product จำกัดโดยก่อนหน้านี้ไม่นานทั้งคู่เพิ่งจะควงแขนกันไปฉลองวันเกิด อายุ 26 ปีของสาวฝน ที่เพนท์เฮาส์สุดหรูมูลค่า 300 ล้านบาท ซึ่งนอกจากนี้สาวฝนยังได้ของขวัญชิ้นพิเศษ เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมใบหรูอีกด้วย แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะจืดจางลงหรือเปล่า พอมีตาดีแอบไปส่องอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวฝน พบว่าตอนนี้เธอไม่ได้ follow อินสตาแกรมของไฮโซกี้ เท่านั้นยังไม่พอเมื่อส่องดูรูปที่เคยถ่ายด้วยกัน เมื่อวันเกิดสาวฝนก็ได้หายไปอย่างปริศนาอีกด้วย แถมเมื่อไปส่องอินสตาแกรมของฝ่ายชาย ก็พบว่าอีกฝ่าย unfollow อินสตาแกรมที่เป็นบัญชีของสาวฝนไปแล้ว แต่ยังคง follow อินสตาแกรมที่โพสต์โดยแฟนคลับอยู่ และล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวฝนก็ได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้ง ประกาศกลางอินสตาแกรมว่าโสดเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสาวฝนก็ได้โพสต์ภาพตนเองลงไอจีระบุแคปชั่นว่า Single and Fabulous exclamation point แปลได้ว่าโสดมันดีมากนั่นเอง